อ่ะจริง
เอาเข้าเรื่องเลยค่ะลูก
อ่ะเข้าเรื่อง
ค่ะ
อ่ะ
ดราม่า
ได้เห็นดราม่าไหมคะ
ได้เห็นดราม่าที่เกิด
เออ
ที่เกิดขึ้น
ขึ้น
เห็นค่ะแต่จริงๆอ่ะเฟิร์นเนี่ยเพิ่งเห็น แบบข่าวที่มันเยอะๆเลยอ่ะคือเพิ่งเห็นเมื่อวานที่แบบว่าเริ่มมีประเด็นเริ่มแบบว่าเราต้องมาโฟกัสแล้วอะไรเงี้ยแต่ก่อนหน้านี้คือเราเข้ากองมาได้ประมาณ2วันค่ะซึ่งกิจกรรมที่กองเนี่ยมันเยอะมากๆเลยตั้งแต่เช้าจนค่ำคนไม่มีเวลาที่จะแบบเช็คโซเชียลเลยซึ่งมีก็น้อยมากๆนะคะก็เลยไม่ได้สนใจแต่เห็นผ่านๆแบบเพื่อนหรือว่าแบบญาติอะไรเงี้ยส่งมาแล้วก็ให้กำลังใจว่าอย่าไปคิดมากนะนี่ก็แบบว่า
อ่า
คิดมากเรื่องอะไรดราม่าอะไรกันเยอะมากอะไรเงี้ยหนูก็เลยปล่อยผ่านค่ะจนแบบว่ามันเริ่มมีกระแสเข้ามาเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราก็เลยลองไปอ่านดูอะไรเงี้ยใช่
เจออะไรบ้างที่เราเจอ
ก็คือเหมือนเขา อาจจะไม่พอใจอะไรเงี้ยเขาคิดว่าเราอ่ะไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนทำให้รถติดทำให้ ไปกระทบจิตใจอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆอยากจะอธิบายว่าทุกอย่างที่เฟิร์นทำนะคะมันถูกต้องทุกอย่างเราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนเลยนะคะรถพยาบาลที่เราเอามาเนี่ยก็เป็นรถพยาบาลจากทางเอกชนซึ่งเป็นรถที่ ไปจอดว่างๆอยู่อะค่ะแล้วเราก็ไปถามเขาว่าแบบหนูจะเปิดตัวกองมิสแกรนด์แบบนี้นะคะพอสะดวกไหมคะที่จะมาเข้าฉากมันเหมือนกับการที่เราถ่ายละครนะคะแล้วเขาไปเอารถพยาบาลมาเข้าฉากมันแบบนั้นเลยมันเหมือนกันเป๊ะเลยใช่
ขอย้อนไปจุดเริ่มต้นค่ะทำไมไอเดียถึงเลือกไอเดียนี้อะคะในการเข้ากองวันแรก
ก็ถ้าใครเคยดูหนูนะคะก็อาจจะรู้ว่าหนูเคยมาประกวด Miss Grand Thailand แล้วตอนปี 2022 ซึ่งปีนั้นน่ะมันเป็นปีเหมือนที่แบบ เหมือนหนูตายอ่ะเหมือนหนูไม่ได้มาประกวดอ่ะเพราะว่าหนูเงียบมากแล้วก็แบบไม่มีกระแสเลยใช่คนก็เลยแบบใบเฟิร์นหายไปไหนอะไรเงี้ยแล้วพอเรา
ได้ฟื้นหรือยังลูก
ใช่ใบเฟิร์นฟื้นหรือยังก็ไม่ฟื้นสักทีค่ะก็เลยกลับมาปี 2024 เราก็เลยคิดคอนเซ็ปต์ไว้ว่าถ้าเรากลับมาเนี่ยมันต้องฟื้นจริงๆแล้วไงเราต้องเหมือนคนที่ได้เกิดใหม่แล้วเราก็เลยคิดคอนเซ็ปต์พยาบาลนี้ขึ้นมาเพราะว่ามันก็ตรงกับคอนเซ็ปต์ของเราใช่
แล้วตอนที่คิดไอเดียนี้ค่ะแบบทุกคนก็เห็นด้วยใช่ไหมในทีมเรา
เราก็ปรึกษากับทีมค่ะไม่ได้คิดแบบคนเดียวแล้วก็ไม่ฟังใครอะไรเงี้ยเราก็ปรึกษากับทีมเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็เหมือนวางแผนมาแล้วแหละค่ะว่าแบบว่าจะทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะซึ่งมันไม่เดือดร้อนใครแน่นอนอยู่แล้วถ้าเกิดว่าใครที่ได้ดูไลฟ์นะคะตั้งแต่แรกจนจบคือทุกคนถ้าติดตามมิสแกรนด์จะรู้อยู่แล้วว่าวันแรกของการเข้ากองเนี่ยนางงามแต่ละจังหวัดจะต้องคิดคอนเทนต์หรือคิดการเปิดตัวของตัวเองยังไงก็ได้ให้มัน create ให้มันสร้างสรรค์ที่สุดซึ่งเราอ่ะ ก็มีความคิดอย่างนั้นเพราะว่าเราอ่ะเอาจากตัวตนเราเป็นหลักใช่ไหมคะเพราะว่าตอนปี 2022 อ่ะเราเคยมาแล้วไงเราก็เลยคิดปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่ามันก็เหมือนกับการที่โดนปั๊มหัวใจแล้วเราก็ฟื้นขึ้นมาแล้วมาประกวดปีนี้
เพราะว่าหลายคนก็บอกว่าดราม่าที่เปิดไซเรนด้วยเพราะว่าแบบเสียง
ใช่เปิดไซเรน
อ่ะ
ดังแล้วมันรบกวน
อันนี้จริงๆเราเปิดตั้งแต่ถนนเลยไหมหรือยังไง
เออ
ไม่ค่ะเฟิร์นนะคะก็ต่อแถวเหมือนกับทุกคนเลยคือมันจะมีคิวในการเข้ากองทุกคนค่ะแล้วหนูก็รถติดเหมือนกับทุกคนเหมือนกันไม่ได้แบบว่าเปิดไซเรนแบบวี่วอวี่วอวี่วอแล้วมันจะแซงทุกคน
อ่าฮะ
คือให้ทุกคนหลบทางให้ไม่ใช่นะคะไม่ได้ทำอย่างนั้นเลยรอคิวเหมือนกับทุกคนแล้วเพิ่งมาเปิดในพื้นที่บริเวณโรงแรมอย่างถูกต้องที่เราได้ขออนุญาตเอาไว้แล้ว ซึ่งถ้าไปย้อนดูไลฟ์นะคะ มันประมาณ ไม่กี่นาทีเองที่เราเปิดใช้เสียงอะแล้วตรงนั้นนะมันก็จะทำการแสดงโชว์ใช่ไหมคะมันประมาณ 2-3 นาทีเอง ถ้าไปย้อนดูไลฟ์นะใช่มันไม่ได้เปิดแบบตั้งแต่ถนนมาจนมาถึงหน้าโรงแรมไม่ใช่เลยใช่
แสดงว่าเรายืนยันว่าขั้นตอนอะไรต่างๆเราทำทุกอย่างถูกต้องใช่ไหมคะแม้
ถูกต้อง
ถูกต้องค่ะ
กระทั่งเรื่องกฎหมายเรื่องอะไรหลายๆอย่าง
ใช่ใช่ไม่ได้เดือดร้อนเลยจริงๆหนูไม่ได้ไปแย่งรถพยาบาลใครมาที่แบบว่ารถพยาบาลจะต้องไปทำงานไปแบบว่าช่วยเหลือคนป่วยอะไรเงี้ยคือไม่ได้แย่งคือรถพยาบาลเขาก็ว่างอยู่ใช่ไหมคะใช่แล้วก็เราก็แค่ไปเอาเขาเข้าฉากเหมือนกับการที่เขาถ่ายละครอ่ะแล้วเขาก็ไปจ้างรถพยาบาลเข้าฉากมันก็เป็นแบบนั้น
ตอนทำสนุกพอมันเป็นดราม่าขึ้นมารู้สึกสนุก
ใช่
แบบมีแบบแตกเสียงแตกอะบางคนก็ชอบบางคนไม่ชอบ
ไม่เห็นด้วยอะไร
อยากให้คนไทยอย่าเครียดเกิน อย่าเครียดดูนางงามดูให้มัน joy ๆ entertainment สนุกค่ะคือบางทีคนไทยมันเครียดเกินเอาเวลาไปเครียดเรื่องอื่นดีกว่าเรื่องปากท้องเรื่องทำมาหากิน
นี่ แน่วินละ
ใช้ชีวิตตัวเองให้มันดีขึ้นไปโฟกัสสิ่งที่มันควรจะโฟกัสที่ทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นมากกว่ามาเครียดเรื่องอะไรแบบนี้เรื่องแบบนี้ดูให้มัน joy ๆถ้าดูมิสแกรนด์นะคะ จะสนุกมากๆถ้าใครที่เคยติดตามตั้งแต่แรกเพราะฉะนั้นใครที่ดราม่าอยู่นะคะหนูแนะนำนะมาเชียร์มิสแกรนด์ปีนี้สนุกแน่นอนชี่วิตจะไม่เครียดและ
นี
happy ค่ะ
แต่แปลกมากดราม่าลงมาคนเดียวทั้งที่โคราช
ก็เหมือนกันก็ใช่เลยเหมือน
ก็ไซเรนเหมือนกัน
หนูทำแบบสงสัยเขาคงเห็นฉากไงหนูเห็นรูปตัวเองหนูก็ตกใจเหมือนกันเหมือนภาพข่าวจริงที่แบบว่าโอ๊ยนางงามตายจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย
หนูทำถึงกว่า แต่โคราชเขาฟื้นด้วยตื่นด้วยชุดราตรีเลยไง่
ใช แต่หนูใส่ชุดผู้ป่วยไงเราก็ทำให้มันเหมือนจริงไงให้คนแบบว่าเข้าใจแบบว่าเฮ้ยมันตายแล้วมันฟื้นจริงว่ะมิสแกรนด์น่านปีนั้นมันได้ตายไปแล้วมันมาเป็นมิสแกรนด์ปทุมธานีปีนี้มันฟื้นจริงๆว่ะมันเอาจริงว่ะมันมาเพื่ออยากได้มงจริงๆใช
นี่
่
กระแสที่เกิดขึ้นนะคะมันมีผลต่อความรู้สึกเราด้านไหนยังไงบ้าง
หน่อยหน่อย
นอยเสีย self หรือว่าแบบเสียใจหรือเครียดหรืออะไรบ้างไหม
หน่อยอ่ะไหม
ไม่นอยเลยค่ะหนูไม่มีเวลาไปนอยเลยไม่ได้เครียดเลยเพราะว่าสิ่งที่โฟกัสอยู่ข้างหน้าเนี่ยมันมีอะไรสำคัญมากกว่านั้นในเรื่องของการประกวดอีกหลายๆรอบเลยค่ะเดี๋ยวเราต้องไปภูเก็ตอีกไม่ว่าจะรอบขวัญใจรอบชุดว่ายน้ำรอบชุดคาดพันคือมันมีอีกเยอะมากที่คนต้องโฟกัสนะคะคนก็เลยไม่ได้เครียดแล้วก็ไม่นอยแล้วก็อยากจะแนะนำว่าให้ทุกคนดูมิสแกรนด์ให้เป็นมิสแกรนด์ ให้มีความสุขในการใช้ชีวิตเข้าไว้นะคะอย่ามาโฟกัสอะไรที่มันไม่ควรจะโฟกัสอะ ใช่
ต่อไปจะกล้า พอจะเออจะทำอะไรแบบ
จะต้องคิดอะไรมากขึ้นไหม
ต้องคิดอะไรคิดเยอะไหม
อะไรอย่างเงี้ย
หรือยังไง
กับสังคม
save ดราม่าที่จะตามมา
คิดเยอะขึ้นไหม คือก่อนหน้านี้ที่หนูคิดแผนพยาบาลหนูก็คิดมาเยอะแล้ว <laughs> เพราะฉะนั้น ต่อไปเวลาหนูจะทำอะไรคอนเทนต์ต่างๆใน TikTok หรืออะไรเงี้ยหนูกับทีมอะค่ะค่อนข้างที่จะวางแผนกันมาดีอยู่แล้วมากๆอยู่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นแล้วก็ คิดว่าไม่ต้องคิดอะไรเยอะก็คือแค่ใช้ชีวิตของเราต่อไปแล้วก็โฟกัสกับการประกวดแค่นั้น
กับเวลาไลฟ์หลายคนก็มองว่าทำไมเรา
ค่ะ วีน
วีนตลอดเกิดอะไรวีนนะครับ
มีตลอด
เออจริงๆแพจริงๆไอเดียของการวีนขาย
เพราะว่าแบบ
เอ
เงี้ยมาจากไหน
อใช่
แม่ลีน่าหรือเปล่า
ก็ ก่อนที่หนูจะประกวดได้มงมิสแกรนด์ปทุมอะค่ะหนูก็คือไลฟ์สดปกติเลยก็คือคนดูประมาณ 2-3 คน4 คนมากสุดก็10 คนแล้วเราก็คุยปกติอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าแต่งหน้ากันนะทำหนังนู้นกินข้าวคือคนมันก็ไม่อยากจะดู
ไม่ได้ผล อ้อม
มันอ้อมมา lady เกินใช่แล้วอยู่มาวันหนึ่งมีคอมเมนต์มาแบบจี้เราอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนแบบ feel แบบเราคุยกันเป็นเพื่อนจริงๆอ่ะแบบเพื่อนสาวอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบช็อตนางไปเลยแบบวีนนางไปเลยเอ้าปรากฏว่าคนชอบ หนูคิดว่าคนไทยมันคงเครียดเกินนะมันอยากดูอะไรที่มันสนุกอ่ะมันไม่ได้อยากเข้ามาดูแล้วแบบ อ่อมจังเลยดูแล้วยิ่งเครียดอะไรเงี้ยพอเขาเข้ามาดูแล้วเขาแบบ นางงามไอ้นี่มันเลิศว่ะมันน่าติดตามว่ะมันต้องอย่างนี้อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบโอเคงั้นฉันก็ ไปทางนี้เลยแล้วกันเป็นตัวของตัวเองแล้วกันทุกวันนี้เชื่อไหมคะขนาดเพื่อนในกองอ่ะเจอหน้าหนูอะยังบอกเลยแม่วีนหน่อยสิวีนหน่อยสิทุกคน หนูก็เลยแบบทั้งกองตอนนี้คือเสพติดการวีนมากไม่เข้าใจเลย
แต่ก็โอเคกับ feedback ใช่ไหม
แล้วหลังจากที่เรา
โอเคค่ะ
ก็ถือว่าได้แจ้งเกิดวันนั้นก็ถือว่าแบบเกิดจริงๆนะได้เกิดจริง
แจ้งเกิดจริงๆเกิดใหม่จริงๆก็โอเคค่ะแล้วก็รู้สึกว่าประสบความสำเร็จแหละแผนนี้เพราะว่าเราก็วางแผนกันมาอย่างดีอย่างเงี้ย
แล้วแผนต่อไปจะมีอะไรให้เซอร์ไพรส์ไหมครับลูก
นี่ต้องรอเซอร์ไพรส์นะคะเพราะว่ามิสแกรนด์เรายังมีอีกหลายรอบมากๆเลยค่ะก็รอติดตามแล้วกันว่ามิสแกรนด์ปทุมธานีจะมีอะไรมาให้ทุกคนแบบเซอร์ไพรส์อีกแน่นอนว่ามีแน่นอนค่ะ
ปีนี้คาดหวังยังไงบ้างลูกนิดนึง
คาดหวังก็คือมงใหญ่เท่านั้นมงทองเท่านั้นมิสแกรนด์ไทยแลนด์คือถ้ากลับมาแล้วจะมาคาดหวัง top 77 top 20 top ไม่คาดหวังค่ะคาดหวังมงหนึ่งเท่านั้นค่ะที่หนึ่งเท่านั้นใช่ก็เลยกลับมา
โอเคขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณ
เลยนะคะ
อินเสิร์ตนิดนึง
ค่ะ
มองตรง
ลูก
ออกกล้องกลางครับ